หลังจากหลวงพิบูลสงครามขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระยาทรงสุรเดชขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการโรงเรียนรบจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ถูกคำสั่งให้พ้นจากราชการโดยไม่มีเบี้ยหวัดบำนาญและบีบให้เดินทางออกนอกประเทศทันทีพร้อมด้วยร้อยเอกสำรวจกาญจนสิทธิ์นายทหารคนสนิท จากนั้นในช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงพิบูลสงครามจึงสั่งให้พันเอกหลวงอดุลยเดชจรัสอธิบดีกรมตำรวจและรัฐมนตรีมหาดไทยกวาดล้างผู้ที่ต้องสงสัยว่าคิดจะทำการยึดอำนาจจากรัฐบาลถูกสังหารสามคนและถูกจับกุมรวมทั้งสิ้นห้าสิบเอ็ดคนในการกวาดล้างจับกุมครั้งนั้นมีผู้ต้องหานับสิบคนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตเพียงเพราะพันเอกหลวงพิบูลสงครามเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้มีแนวคิดต่อต้านตนนักโทษการเมืองทั้งหมดถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำบางขวางโดยนักโทษประหารชีวิตถูกทยอยนำตัวออกมาประหารด้วยการยิงเป้าวันละสี่คนจนครบจำนวนสิบแปดคนซึ่งเป็นที่มาของชื่อกบฏสิบแปดศพ และมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าผู้ถูกลงโทษทั้งหมดมีผู้ใดกระทำผิดจริงหรือไม่สำหรับพระยาทรงสุรเดชนั้นหลังจากถูกบีบให้เดินออกนอกประเทศก็ไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่กัมพูชาอย่างลำบากแร้นแค้นอาศัยห้องเช่าราคาถูกก่อนจะได้พักในตำหนักร้างของอดีตเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสที่พระยาทรงสุรเดชเคยช่วยชีวิตให้พ้นคมหอกคมดาบของญี่ปุ่นระหว่างการยึดครองในสงครามมหาเอเชียบุรพา ชีวิตพระยาทรงสุรเดชที่กัมพูชาไม่มีทรัพย์สินเงินทองเหลือติดตัวอยู่เลยต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการทอดแหหาปลาเลี้ยงตัวและทำขนมกล้วยขายในตลาดสดซึ่งต้องโม่แป้งด้วยตนเองจากนั้นต้องปั่นจักรยานถีบไปมาเพื่อขายขนม หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงปรากฏว่าพันเอกหลวงพิบูลต้องพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและถูกดำเนินคดีในข้อหาอาชญากรสงครามเพราะเลือกยืนข้างญี่ปุ่น ในห้วงเวลานั้นพันเอกพระยาทรงสุรเดชได้เตรียมตัวกลับสู่ประเทศไทยแต่สุดท้ายกลับไม่มีโอกาสนั้นเลยเพราะมีนายทหารไทยคนหนึ่งลอบวางยาพิษจนถึงแก่อนิจกรรมลงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ตำหนักร้างในกรุงพนมเปญ หนึ่งในสี่ทหารเสือผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจบชีวิตอย่างอนาถานัก